สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดหลวงพี่ลึกลับเนาะค่ะจะพาท่านผู้ชมนะคะมาติดตามรับชมแนวทาง ต่องวดหลวงพี่ลึกลับ งวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะหลวงพี่ให้วิ่ง หนึ่ง กับ เก้า นะคะ มา เจ็ด เก้าเนาะค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าหลวงพี่จับคู่ให้บอถูกเนาะค่ะงวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อเนาะค่ะว่าหลวงพี่จะได้แนวทางให้ตัวใด จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ มารับชมรับฟังไปนะแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับหลวงพี่
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เล่นผ่อนเล่น
ฮอนเนาะหลวงพี่เนาะ
ผ่อนผ่อน
งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมเอา นะครับ วิ่งล่างนะครับหลวงพี่ให้วิ่งหนึ่งกับเก้า เก้ากับให้ลักหน่วยเนาะหลวงพี่เนาะ ผ่านมานี่ท่านผู้ชม อืม เจ็ดกับเก้านี่ไหม
มาด้วยกันเลยนะคะเลขติด
นะครับมาน้ำกัน ล่างนะ มาน้ำกันท่านผู้ชม นะครับ
มาแข็งเลย
เอา จับคู่บ่เขาแล้วหลวงพี่เนาะ
เขา
จับคู่บ่เขาก็คือบ่เขาท่านผู้ชม งวดนี้มาฟังมาชมน้ำหลวงพี่ไหม นะครับ เอาหลวงพี่ หลวงพี่ว่าฮอนพี่น้องฮอนฮอนเป็นไซกับฮอนนะหลวงพี่
ผ่อนครับ
ฮอนครับอืม
ผ่านเนาะ
สองพฤษภาครับผม
<laughs>
<laughs> วันที่หนึ่งตรงกับวันแรงงานนะท่านผู้ชมเด้อ นะครับก็จะเป็นวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเป็นแนวทางรัฐบาลพี่น้องหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับผม งวดเขางวดว่าเขานะครับผม
อืม
นะครับให้กำลังใจกันพี่น้องนะครับคอมเมนต์ดีๆนะครับผม ทุกเซียนทุกอาจารย์นะครับผม
สอง
ทุกปูเพิ่นก็อยากให้
เดือนสี่
สองห้าครับผมสองห้าหกเจ็ด เพิ่นก็อยากให้เขาสู้งวดแหละพี่น้อง <coughs> ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่า ถ้าชอบเขาก็จังไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ถ้าบ่มักก็เบิ่งซื่อๆพี่น้อง
อืม
รับชมเพื่อความบันเทิงพี่น้อง <laughs>
อืม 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 เก้าศูนย์ หาก่อนนะ
หลวงพี่ไปเอาสูตรกันพี่น้อง <laughs>
มีสูตรดอก
เขียนไว้บ่หลวงพี่หรือยังไง อ่า เขียนไว้เอาถ่านหลวงพี่ไป
ง่าย
เฮ็ดสูตรไว้แล้ว
เก่ามันนั่นแหละ
อ่าอันเก่า <laughs> เขียนไว้แล้ว เออ
บน มาเก้า
บนเก้ากับศูนย์
ศูนย์ อืม สิบ
ครับ
อืม เก้าห้า
ครับ
เก้าหก
ครับ
เก้าเจ็ด
โอ้เก้าเจ็ดจะมาบนพี่น้องงวดเนี่ย
อย่ามาตัวเก่าเลยนี่
ครับ ศูนย์ห้านี่มาหลอกมาหลอนบ่าวเฒ่าอีกแล้ว
มาอีก
อืม ศูนย์ห้ากับเก้าห้าไอ้ศูนย์ห้าศูนย์หก ศูนย์เจ็ดโอ้
มาเนี่ย
ชุดบนนี่คืองามเลยหลวงพี่
งามบ่
งามครับ ล่างแปด แปดกับเก้าโอ้เก้านี่ส่วนบนส่วนล่าง
อืม สี่ห้า
สี่ห้าหก
เจ็ด สี่
แปดสี่แปดห้า แปดหก
อืม
โอ้เก้านี่สุนเก้าสี่ เก้าห้า
อืม
เก้าหกเอา
โอ้เก้าห้าส้นทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ
เก้าห้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง
เก้าห้าเก้าหกส้นบ่
ค่ะ
เก้าห้าเก้าหกส่วนบนส่วนล่าง แต่เก้าเจ็ดงวดนี้จะมาบน อืมเอาหลวงพี่ขีดเน้น
มาบ่ยังมา
เขียนวิ่งให้แน่หลวงพี่บนจะวิ่งตัวใด
วิ่งบ่
หาผู้เพิ่นมักเลขเด่น
บนนี่ มักศูนย์
ศูนย์นะบ่หลวงพี่
อันนี้วิ่งเขามีสองตัวนี่แหละ
ครับเขียนวิ่งเส้นนี้ให้เพิ่นนำแน่หลวงพี่ ศูนย์กับเก้า อืมเอานะครับ ถ้าวิ่งหลวงพี่จะจอย เอาวงตัวใดหลวงพี่ชุดบนเนี่ย
มักนี่แหละ
อืม
เจ็ด
ลงไปเลย
ศูนย์เจ็ด
ครับ ศูนย์เจ็ด
จริงไปเลยนี่
ครับ
เจ็ด
ศูนย์เจ็ดตัวเดียวบนหลวงพี่ชุดบน
ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้า
ร่องเลย
ครับ อันนี้คือวงไว้ทั้งสามมันหลวงพี่
ส้นเนี่ย
ชนกันบ่เก้าหาชนกันบนล่างโอ้
มันส้น ส้น
ตาบนนี่ให้ให้ให้เด่นนี่คือศูนย์เจ็ด
เป็นส้น แม่น
ตัวร่องนี่คือศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ครับอืม
แต่ให้มักเลขส้นก็นี่แหละเก้าห้าเก้าหก
ครับอืม
มันส้นกัน
ชุดล่างเลยหลวงพี่วิ่งตัวใด
เก้าห้าเก้าหก ตัวสี่ วิ่งวิ่ง
เขียนวิ่งใส่น้ำนะครับตัวยังไงหลวงพี่
เอา นี่
อ่า เขียนตัวยังไงใส่นะพี่หลวงพี่วิ่ง นี่ตัวใหญ่หลวงพี่แล้วตัวจอย
ไงแล้วไงสุดแล้ว
<laughs> อ่า เอาวงหลวงพี่
มีการวิ่งตัวจ่อย
สอง
หลวงพี่เน้นเก้าซี แต่ผมคือมาเก้าหาให้หลวงพี่
เอาเก้าหาส้น
อืม
ได้แล้วได้ ดวง
แล้วแต่ดวง
ๆค่ะ
อืม อ่าเอาหลวงพี่ขีดให้ผมนะ ครับผม เลยครับ อ่า อ่า อ่าครับ โอ้
ธรรมดา
หมานมาหลวงพี่ เก่าไม่หรือนะหลวงพี่เนาะ อืม
มันมาตัวเก่าแล้ว
มาตัวเก่า <laughs>
ออกลอตเตอรี่เบิดตัวเรามัน
ฮะ
ออกลอตเตอรี่เบิดด้วยล่ะ
อืม อะไรครับหลวงพี่
งวดวันหนึ่งหันออกลอตเตอรี่ เรียกจับออกมา
อืม บนหลวงพี่ขึ้นเน้นเน้นศูนย์เจ็ดมาครับ
แม่น
ศูนย์เจ็ด อืม เอานะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อหลวงพี่ลึกลับนะครับผม สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบนนะครับวิ่งเก้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์หลวงพี่ว่า นะครับเลขติดหาหกเจ็ด เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดหลวงพี่เน้นที่ศูนย์เจ็ดร่องศูนย์ห้า นะครับล่างนะครับวิ่งแปดกับเก้าเด่นที่เก้านะครับเลขติดสี่ห้าหก นะครับแปดสี่แปดห้าแปดหกเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก วงกลมให้ที่เก้าสี่บ่มีตัวร่องบ่หลวงพี่ตัวล่างเนี่ย
ตัวร่องว่ะ
ครับ
ตัวร่องก็คือเก่าหาคือว่านั่นล่ะ
เก้าหาเอาขีดให้เพิ่นแน่หลวงพี่อ่า เอฟ ซี ต้อง
มันต้อง
ต้องขีดต้องเน้นให้เด้เพิ่นยังจะอ่า
<laughs>
ตัวไหนเด่นตัวไหนเน้น
เอาคักก่อนสิ
อ่า หลังเทียมีแต่ไอ เอฟ ซี พร้อมอ่าคุณพ่อคุณแม่นะครับมีแต่สูงวัยครับ
ต้องจับให้จริงๆเลยมันบ่
เออ อ่าต้องให้เก่งๆนะครับเพิ่นว่าตัวใดก็ต้องตัวนั้นเด้อเพิ่นว่าเบา <laughs> เออ เอานะครับเด่นที่เก้าล่างพี่น้อง เก้าเจ็ดกับโบเนี่ยที่ไปบน หลวงพี่
ถ้ามันมาบุญน่ะอย่ามันมาเก้า เก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าหั่นนะเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด อืม
นี่ก็เก้าศูนย์เจ็ดนี่ก็ศูนย์เก้าเจ็ดหั่นนะ
ครับ ครับผม แล้วก็เข้าทางเบาเท่าได้แล้วขันมาตัวเนี่ย
จังว่าอืมจังว่านี่
อืม
จัง
มาโหลดหลวงพี่
จังถ้าเบิ่งเอาเลขสามตัว
เอา สามตัวจังถาเบิ้งมาหลวงพี่เนาะ เดี๋ยวหลวงพี่ใกล้ๆจะมาให้หลวงพี่ให้เป็นชุดสามตัวเด้อหลวงพี่เด้อ
เอาเน้นๆเลยเด้อค่ะหลวงพี่
ครับ
ครับเอาเป็นชุดสามตัวพี่น้อง นะครับอันนี้เป็นสองตัวหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไปก่อนพี่น้อง นะครับชุดบนก็หาลอตเตอรี่ไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่แน่หามันมาเลขท้ายสามตัวนะครับเขาจับสองตัวนี่หาหลักร้อยใส่
มาเด้อมามาเลขท้ายสามตัวมาเลขหน้าสามตัวนี่มาเข้า
เออ อืม
บ่บ่บ่เลยให้เบิ่งพร้อมก็ได้มัน
เอา อันไหนหลวงพี่
เลข
ชุดชุดไหน
มันมันลอตเตอรี่มันเข้าเลย
สามตัวบ่หลวงพี่
มึงเลย
อืม
เก้าเจ็ดมามา
ครับ
ไอ้แปดห้าเก้า
อืม
มาหนึ่งห้าสี่มาเลขลอตเตอรี่นะ
อืม
ศูนย์นี่ก็สองศูนย์ศูนย์นี่มาบ่
ครับ
บ่เข้าสองตัวนี่ฮะเลขสุดเลขสามตัว
อืม เลขชุดสามตัว
อืม
อืม
นี่
เอาชุดสามตัวหลวงพี่จับให้เอามันมันเข่าไล่นี่ตัวหลวงพี่เนี่ย
อ่ามันเข้าได้นี่
เออ
มันเป็นสูตรนี่
เป็นสูตรนี่
อืม
โอ้ ไอ้ที่ให้ให้สูตรนี้ว่าบาทเนี่ย
แต่
เนี่ยที่ให้เนี่ย
ให้ให้งวดมื้อนึงให้มันอิหยังก็หาหนึ่งบ่
อืม
อิหยังก็
นี่เลยค่ะ
ไอ้หนึ่งมาหนึ่งเจ็ด
สามตัวมีอยู่
สามตัว
อิหยัง
เจ็ดศูนย์หกว่ะค่ะงวดตรงนึงค่ะ
เอาท่านผู้ชม
มัน
เอาสามตัวจะมารอนะหลวงพี่นะ
บ่เข้าแค่สองอันนี้
อ่า ครับอ่าสามตัวจะมารอหลบรอบโค้งสุดท้ายเดี๋ยวมาหาหลวงพี่ท่านผู้ชมอันนี้แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อชุดบนชุดล่างของหลวงพี่นะครับหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้สังเกตพี่น้องชุดบนเนี่ยเก้าห้าเก้าหกตรงกันบนล่างนะพี่น้องเด้อเก้าห้าเก้าหกชนกันบนล่างบนแน่เด้ นะครับผมเก้าห้าก็มักอยู่เก้าหกก็มัก เอากราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
อ่าอ่าจะเดินความ
ค่ะสาธุค่ะหลวงพี่ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สาธุครับผม
คลิปนี้สวัสดีค่ะ